สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับคุกกี้สโคนนะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะเปิ้ลผสมข้าวโอ๊ตแล้วก็แป้งโฮลวีตเข้าด้วยกันนะคะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ในชามนะคะแป้งโฮลวีตค่ะโฮลวีตเปิ้ลใช้เนื้อที่ไม่ได้หยาบมากนะคะ ข้าวโอ๊ตค่ะเปิ้ลใช้แบบธรรมดานะคะไม่ได้เป็นแบบสุกเร็วนะคะ เราก็ผงโกโก้นะคะเราจะเอามาปั่นรวมกันนะคะให้ข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นแป้งข้าวโอ๊ตไปเลยนะคะ สามารถใช้โอ๊ตแบบสุกไวก็ได้นะคะหรือใช้แป้งโอ๊ตก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นนะคะก็ไม่ต้องปั่นโอ๊ตก็ได้นะคะแต่จะได้เนื้อขนมที่มี texture กว่านะคะเนื้อขนมจะไม่ค่อยเนียนเท่าเราปั่นโอ๊ตให้เป็นแป้งนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะปิดฝานะคะเอาทุกอย่างไปปั่นรวมกันให้เข้ากันดีค่ะ ปั่นโอ๊ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ปั่นจนละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะเราจะพักเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะนี่อ่างผสมค่ะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ เนยละลายค่ะ สามารถใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชธรรมดาก็ได้นะคะ นมค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปค่ะ ผงฟูค่ะ ใส่วานิลาลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะใช้พายางค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน เมื่อเนื้อคุกกี้เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะใส่ช็อกโกแลตที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ ใช้สกู๊ปไอศครีมนะคะตักเป็นชิ้นหรือปั้น เป็นชิ้นก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะทำเป็นชิ้นสามเหลี่ยมนะคะคล้ายๆเป็นสโคนคุกกี้นะคะ กดนะคะให้เขาเป็นทรงกลมๆ จะได้ชิ้นหนาประมาณ 2 เซนนะคะ เปิ้ลจะแบ่งเป็น8แล้วกันเนาะ จากนั้นนะคะด้านบนนะคะ สามารถตกแต่งได้ด้วยช็อกโกแลตนะคะ ตามชอบ หรือจะเป็นถั่วก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็ยกตัวคุกกี้มาวางบนถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ คุกกี้อบสุกออกมาแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเซ็ตตัวสักพักนะคะ ตอนนี้เนื้อเขายังจะนิ่มๆอยู่นะคะ เรารอสัก 3-5 นาทีนะคะ ค่อยยกออกจากถาดอบวางเรียงบนตะแกรงนะคะ เพื่อให้เขาหายร้อนนะคะ ช็อกโกแลตเยิ้มๆเลยนะคะ เราก็อร่อยมากๆค่ะ ไม่หวานมากนะคะ ได้สุขภาพด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ